เอาเลยครับ สวัสดีคุณผู้ชมผม KOS BUSTER และเกม Far Cry สามนะครับกันใน part ที่ แปด แล้วใช่ไหมนะครับก็ใน part นี้เนี่ยเราจะต้องไปหาเออลุงนะครับลุงบักอีกแล้วนะ ซึ่งเออเดี๋ยวขอเปิด map แป๊บอยู่ตรงไหนวะ อ่ะ อยู่ตรงนี้นะครับไกลมากแต่เราสามารถ fast travel ไปที่ป้อมมามานากิตรงนี้ได้นะครับไปลุยเลย ก็ไม่รู้ว่าใน part นี้เนี่ยมันจะให้เราหาอะไรอีกบ้างนะ <laughs> โอเค เอามาตรงนี้เนี่ย แค่หาของแค่ชิ้นเดียว วุ่นวายกันมากๆ ตรงนี้มีรถนะครับเดี๋ยวจะขับไปซะเลย อ่ารถค่อนข้างดีนะ เป็นรถที่มีความเร็วนะครับแล้วก็มีกระจกนะครับแน่นหนา เวลามันยิงใส่เราเนี่ยมันจะไม่ค่อยโดนตัวเราเท่าไหร่นะ แต่บางรถบางคันเนี่ยมันจะเป็นเหมือนรถรถทหารไงแบบเปิดแบบ open open air ก็เลยยิงอาจจะโดนตัวเราแล้วก็อาจจะเจ็บจนตายได้เลยนะครับ นี่ ตรงไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเราไปรถแบบนี้น่าจะไม่ไกลแล้วนะครับมันจะ อีกไม่นานก็ถึงนะนะครับเราจะเลี้ยวตรงนี้แหละแล้วก็ถึงแล้วนะคิดว่า อ่ะ เลี้ยวตรงนี้เอ้ยเดี๋ยวอือเลี้ยวเกินไปหน่อยนะครับ เรียกได้ว่าถลายโค้งเลยทีเดียวนะครับอ้าวเดี๋ยว กูเลยปะเนี่ย ไม่ใช่แล้วผมเลย ผมมาผิดทางนี่หว่า อ่ะเดี๋ยว mark ไว้แล้วก็ เลี้ยวมันแบบนี้เลยแล้วกันเพื่อนอืมมามามา กูขับขึ้นเขาเลยทีเดียวอืมมันชันอยู่เนี่ยเพื่อน มา รถเราแรงเนี่ยเคลมว่าแรงก็ต้องขึ้นเขาได้ดิวะนี่มาดิครับ เดี๋ยวเดี๋ยวล้อฟรีแบบนี้ ลงดีกว่า ไม่เห็นแรงเลย อ่ะข้างหน้านี้แล้วใช่ไหม โอ้โหขับผิดทางอ้อมอย่างไกลนะครับตรงนี้มีรถให้เราด้วย ดี ไม่รู้ว่าขากลับจะได้ใช้ไหม อ่ะแล้วดูลุงมึงทำอะไรเนี่ย <laughs> ยิงได้ไหมเนี่ยหมั่นไส้จริงๆเลย คุยกับมันหน่อยสิ อ่ะตามเข็มทิศมาเนี่ยครับเข็มทิศบอกว่าตรงนี้แหละ แล้วลุงมันรู้ได้ไง
Compass points down below.
เนี่ย มันชี้ลงไปข้างล่างอะลุง
Oh, hello.
อ่าสวัสดี
Oh, that's too bad.
แย่หน่อยนะเอาละ
History time.
ได้เวลาประวัติศาสตร์ แล้ว
Captain Lin Kong's tomb.
กัปตันลินคองสุสานของเขาเนี่ยอยู่ แถวนี้
Legend has it that this fellow became an old pharaoh got the likeness of building one before Zheng He came along and sank his little empire.
ตำนานเก่า ไว้ว่า เขา เนี่ยกลายเป็นเหมือนมัมมี่ ในฟาโรห์ แล้วซาง ฮีเนี่ย
But nobody knew where the tomb was.
ก็ได้มาด้วยแต่ไปมาก็ได้เอ่อ ทำลายจักรวรรดิทิ้งซะ
My guess is, uh...
ไม่มีใครรู้สุสานนั้นอยู่
Hmm?
ไหน
Bon voyage, mate.
อ่ะแต่นายคงรู้สินะลาก่อน
No problem, I can make that.
ไม่มีปัญหาผมทำได้ลุง เอ่ออยู่ข้างล่างเลยใช่ไหมเนี่ย ตรงนี้มันเป็นเหมือนหุบเขหุบ <laughs> หุบเขานรกเลยหุบเขียวหุบเขียวนรกเนี่ย อ่ะ ตรงนี้เลยแหละ ตรงกลางแบบ โดดไปมันจะตาย <laughs> โดดไปมันจะตายวะเนี่ยโอ้โหเจสันเดี๋ยว ตรงนี้ไม่มีของนะโอเค เอ้ยนี่ไงมันค่อยๆลงระดับได้ปะหรือไง เอ้ยเดี๋ยวไฟไหม้อื้อหือกูยืนกูยืนผิดที่ตรงไหนเนี่ย อ่ะลองดูแล้วกันไหนไฟมันก็ไหม้กูแล้วหนึ่งสองสามอืบ ได้ไหมเออได้อยู่เนี่ย นึกว่าจะตกมาตาย อ่ะตรงนี้มีทาง โอ้โหโดดมาอย่างสูง เต็มดิ่ง สู่อะไรก็ไม่รู้ นะตรงนี้มีเถาวัลย์ปีนขึ้นมานะครับ กูจะโดดลงมาทำไมโดดแล้วปีน หรือมันมีทางเข้าแถวๆนี้ปะ นี่ไง ไหนดูซิ เฮ้ยประตูนี่ว่า อ่ะเปิดซิ ไม่เคยมีใครค้นพบเลยแหละและเข็มทิศมันชี้มาถูกเนี่ยนะ เข็มทิศนี่มันแบบสิ่งมหัศจรรย์ของโลกปะเนี่ยโอ้โหเข้ามาแบบนี้ ไม่ไหวจะเจองูอีกกูว่าเนี่ยงูแม่งชอบฉกเนี่ยฉกประจำเลย เฮ้ยมีเสียง มันมีเสียงคนเนี่ยอย่าบอกนะเสื้อแดงมึงมาก่อนกูอีกแล้วอะ มีเสียงหมาด้วยเนี่ย ใช่หรือเปล่า นี่ไง ใช่แน่ๆ
They doing here?
พวกมันมาทำอะไรที่นี่กันแน่
Tip them off.
บักให้พวกเขามาแหละ ถ่ายรูปลงเฟซก่อน อ่ะถ่ายเรียบร้อย ยิง ธนูเลยบอกว่า stealth kill เอ๊ะหรือมันโดดลงไปนี่ได้วะ โดดใส่หัวเนี่ยแล้วมัน เลิกยิงไงวะเนี่ย เออมันเลิก <laughs> ผมไม่รู้วิธีเลิกยิงอ่ะยิงตรงนี้ไปก่อนอ่ะแล้วผมจะโดดเลยแล้วกัน เอฟ ไปหนึ่งสองสามเอานี่ไงมีขึ้นอยู่ อือ อือมัน perform ได้ไง ยังไง นี่ไงหมาเนี่ยครับตรงนี้มีตัวหนึ่ง ศัตรูน่าจะมีแค่ตัวนี้ปะ มีแค่ตัวนี้เดี๋ยวผมคานไปแล้วก็กระซวกไส้มันง่ายๆนะครับตรงนี้มีของเก็บได้ไม่ได้ อ่ะไปเลยละกันเนบ ไม่มีนะ เออกระซวกไส้คอหาย น้องหมาไม่เห็นหรอกตรงนี้มีตัง เก็บตังก่อนกูใส่งก หกบาทเองเหรอวะโอ้ ซื้อเลได้ถุงเดียวเองเอ้ย ทำไรลุงเออกระซวกไส้คอหาย ไงน้องหมา ทำไมมันไม่วิ่งมาใส่เราอะมันมันยืนเฉยๆวะ มันถูกล่ามไว้เหรอมองไม่เห็นกูโยนระเบิดแม่งเลย <laughs> มา มันไม่วิ่งหนีเลยนะ โอ้โหเดี๋ยวโดนล่ามไว้แน่ๆ เอาแบบตี alert ดิชิบหายแล้วลืมลืมคิดเลยนะ <laughs> คิดแต่จะฆ่าหมาเดี๋ยว alert เลย ขอโดหนังหมาก่อนเนี่ย dog skin เอาไว้ใช้ craft ของได้อ้าวช่องกูเต็ม ไม่เป็นไร <laughs> ตรงนี้มี ปาหินไปก่อน ไหนวะ เฮ้ยข้างหลังมีโอ้โหมัวแต่โฟกัสอ่ะมันเดินอ้อมมาตอนไหนเนี่ยโอ้โหมันเดินอ้อมมาดูได้ด้วย มึงไอชุดไอ ไอไออ้วนโอ้ยกูติดอะไรวะเนี่ยโอ้ยเดี๋ยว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 อย่าพึ่ง ไอไอพี่อ้วน พี่อ้วนมันเอาปืนแลมโบ้มายิงคืนมันเอาปืนแลมโบ้มายิงคืนกูฮีนก่อนอึ๊บ สดชื่นมาแอลหาย ตรงนี้แหละมาดิครับนี่ alert กันทั่วถ้ำเลยคราวนี้อือ ยังไงตรงนู้นมีไกลมากแต่โดนอยู่ตรงนี้ก็มีโอเค ปืนแรมโบ้อันแข็งแกร่งของเราไม่มีใครต้านทานได้ พอผมจับกับผมทัชนี่ตรงนี้ให้สิบเอ้ย ยังอยู่อีกเหรอ เอ้หัวไปเนียนๆไหนดูสิ โอ้มึงมึงมาเล่นไพ่ในถ้ำเหรอ ทำไมไม่ไปเล่นข้างนอกโอ้โหเดี๋ยวแดดมันร้อนใช่ไหมสิบบาทโอ้โหมึงเล่นไพ่ได้แค่สิบบาทเองเหรอวะ เฮ้โคตรจนเนี่ยจุดนี้จนมากๆไปยังไงวะเนี่ย อ่ะนี่ zipline โหนเลยโอ้ เอ้ยมี โดดลงเออกลางอากาศสวยงามโอ้โห achievement ขึ้นเลยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ผมมาดีเออผมมาดีเออไม่มีใครฟังกูเลย แค่จะมาหาของมันไม่ได้เหรอวะ reload แป๊บ อยู่ไหนกันวะ ใน map ที่ขึ้นเพียบตรงนี้ไม่เห็นเลย นี่มันเหมือนกับใยแมงมุมเลยที่แห่งนี้เนี่ยเนี่ย เสียงอะไรวะ ตรงไหนเนี่ยลงได้ปะเนี่ยตรงนี้ จะได้อยู่นะ อ่ะเคลียร์ก่อนแล้วก็ตรงนี้ใช่ไหม เอาหัวเจ็บ <laughs> นึกว่าลงได้แต่ก็ลงได้อยู่อืออาจจะต้องยอมลงโอ้ยเดี๋ยวมึงยิงอะไร อาร์ พี จี เลยเหรอระเบิดขวดอีก เออระเบิดขวดเหรอมึง อาร์ พี จี เหรอมึงมึง อาร์ พี จี มึงระเบิดขวดเหรอ โอ้โหเดี๋ยวไปก่อนไปก่อนอย่าเพิ่งยิงใจเย็นโอ้โหกำลังโหนขอเวลานอกไม่ได้วะมึง เออ มาตัวนึงตรงนู้น กระสุนกูหมดเดี๋ยวเดี๋ยว มา เออหัวเนียนๆ ตรงนี้มีอีกหนึ่ง สองเลย เออหัวเนียนๆอีกแล้วเน้นๆอ่ะ zipline ไป ลงมาข้างล่าง เอ้ยกูเลยกูเลย นี่ไงมันอยู่นี่โอ้โหอะไรวะหาไม่เจอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไฟไหม้ไฟไหม้ โอ้โหเดี๋ยวลามลามเลยกูเอาของก่อนอย่าเพิ่งลามอย่าเพิ่งเออปัดปัดปัดไปละไปละไปแล้ว เฮ้ยตรงนี้มีของเดี๋ยวเดี๋ยวเอาก่อนกูงกเอ้ยได้ยามาด้วย โอ้โหได้ตังค์มาด้วย เออสิบสองบาทนี่ระเบิดขวดเก็บไปได้ อ่ะไม่เป็นไรกระสุนเพิ่มมาห้าสิบเน็ตได้อยู่ เฮ้ยนี่มันถึงของกลางถ้ำแล้วนี่แหว่า อ่ะลงตรงนี้ได้นะครับเก็บตังค์ทุกคนทุกหย่อมหญ้าไป
Looks like acid.
กินเหมือน กับกรดเลย
Definitely not going there.
แบบเป็นเหมือนกรด กรดซัลเฟอร์ในถ้ำอะไรประมาณนี้เนี่ย เป็นเหมือนบ่อน้ำพุร้อนนะครับ อ่ะ บอกว่าลงไปนี่ไม่ดีแน่ด้วยตรงนู้นมีอ่ะโยนไปก่อนโยนหินเนี่ยให้มัน ให้มันมองไม่เห็นเราเพราะกูจะลงตรงนี้เนี่ยมึงจะหันมาดี จะลงตรงนี้เนี่ย อึ๊บอ่ะอ้าวเห็นเหรอโอ้โหอะไรวะ <laughs> สเตลแตกกันอย่างง่ายดาย เออเอาไม่โดนได้ไงเออ อย่าเพิ่งหลบดิเพื่อนโอ้โหอะไรวะหลบซะเนียนเลยนะมึง อื้อหือยอม ไปใกล้ดีกว่า ไม่ขึ้นมาอีก เออออกมา เออออกมาแบบนี้แหละดี ศูนย์หมดนะครับปืนแลมโบ้ปืนนี้ออกมาใช้ พยายามเดินไปที่ศพศัตรูเลยมันจะมีกระสุนให้เรานะแต่ก็ให้มาค่อนข้างน้อยนะครับ กระสุนเป็นอะไรที่จำเป็นมากสำหรับเกมนี้นะ อ่ะต้องข้ามบ่อน้ำพุร้อนนะครับ เดี๋ยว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  มึงก็ตาดีเกินโอ้โห อาร์ พี จี มา อาร์ พี จี มาเดี๋ยวเลยตรงนี้ อื้อหัวเนียนๆ แต่ตอนนี้กูก็จะโดนเหมือนกัน <laughs> มันยังดีมันมีหินตรงนี้อื้อหินก่อนสดชื่นไหนวะ อื้อ โอ้โหเดี๋ยวปืน เอ เค ไม่ค่อยแม่นเนบหรือกูเนี่ยยิงไม่แม่นวะ เอ๊ะไม่รู้เหมือนกันกูไปก่อนอึ๊บตรงนี้เออมีที่หลบ สร้างที่หลบตรงนี้ไว้เพื่อเราจริงๆเนบ เอ้ยลื่นลื่นเดี๋ยว <laughs> จะตกเพราะลื่นนั่นแหละอือหือตรงนี้มีไปได้แล้วก็มีเม็ดคิดด้วย สวยงาม ตรงนี้ทางไปใช่ไหม checkpoint ขึ้นแบบนี้ เหมือนจะรอดแล้วหรือเปล่า เฮ้ยเดี๋ยวตัวอะไรเต็มเลย ลืม ลืมและอยู่โคตรไกลและอยู่โคตรไกลอืมได้อยู่ โดนอยู่มั้งเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวหลบหลังหินก่อนขอเวลานอก ไม่เคยฟังกูเลย เออหัวแตกไป ยังไง อื้อหือเป้ามันใส่ ใส่ซ้ายใส่ขวาแต่ไม่โดนตรงกลางเออ บ้าจริง reload เรียบร้อยนะครับหมดแล้วคิดว่า บอกว่ามันคงไม่ดักอยู่ตรงแบบขึ้นไปเถาวัลย์ถีบหน้าร่วงมา <laughs> game over อะไรครับอืม อ่ะก็ผมจับก็ผม touch ได้แต่ตังค์เนี่ย สิบเก้าบาท จัดไปเพื่อน อันนี้เห็นเลยตัวหนึ่ง shotgun พร้อม เออมึงยืนงงอะไร มึง คิดว่ามึงหลอนน่ะเหรอไม่ไม่เห็นนะกูเหรอวะเมื่อกี้อะไรวะ
That knife's mine.
เอ๊ะ
Same door as last time.
เหมือนประตูเขาที่แล้วเลยอะไรเงี้ยมาเข็มทิศปักปึ้งแบบนี้ ใครมันดีไซน์วะอยากจะปรบมือให้เลย เนี่ย คือพวกแสดงมันมาแต่มันเข้าไม่ได้เพราะว่ามันไม่มีเข็มทิศใช่ไหมเอ้ย เปิดมากูเจอกระดูกเลย ใช่หรือเปล่า ใช่หรือเปล่า
Open sesame.
อ่ะจงเปิดขึ้นเนี่ย ไร่คาถากันเลยทีเดียว
Ah. Wow, this place is
ว้าวที่นี่ใหญ่จัง
huge.
แล้วลงไงเนี่ยเพื่อน ตรงนี้ใช่ไหมโอเค
Bridge is toast. Gotta be another way.
สะพาน พัง ต้องหาทางอื่น ก็คือต้องเดินลงไปข้างล่างนั่นแหละนะครับอืม อ่ะมีคนมาสร้างอ้าว มันมีคนมาสร้างทางไว้แล้วนี่แล้วแสดงมึงอะไรวะเนี่ยมันมีคน <laughs> มันมีคนสร้างทางลงไว้ตั้งนานแล้วแสดงมึงทำไมมันเข้าไม่ได้
Oh man, it smells like sulfur.
กลิ่นมันก็ซัลเฟอร์เลย เนี่ยจริงๆด้วย
That or I have really bad B O.
นะอย่างที่ผมคิดเลย คือเวลาที่เห็นอะไรที่เป็นบ่อน้ำพุร้อนเนี่ยมันจะเป็นกลิ่นเหมือนซัลเฟอร์นะครับ กลิ่นมันจะเหม็นๆเนี่ยคล้ายๆพวกเอ่อไข่เน่าเนี่ย เพราะว่าไข่เน่านี้มันเอ้ยเดี๋ยวโอ้โหต้องลอดลอดผ่านรองเท้าไหม้แล้วเมื่อกี้ โดนกดเนี่ย กลิ่นซัลเฟอร์จะเหมือนกับไข่เน่าเนี่ยเพราะว่าไข่เน่านี่พอเน่าจะมีกรดซัลเฟอร์ออกมาเนี่ยครับ อ่ะ ขึ้นมาตรงนี้ ไหนดูซิ ตรงนี้ไปได้โอเค อึ๊บ เฮ้ยทาง เข้าวิหาร
Bet no one's seen this for hundreds of years.
ดูเหมือนว่าไม่เคยมีใครมาเจอมันเป็นร้อยปีแล้วนะเนี่ย นี่ไง ทางเข้าสู่ศาล อือ ประทับตา มันคือเข็มทิศที่คือเป็นเหมือนกุญแจด้วยเนี่ย ตรงนั้นเลยแบบ มันหาของกันไม่เจอไงแต่เราดันหาเจอเพราะเราเป็นพระเอกเนี่ยเราเรา เราเป็น skill พระเอกใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมฮ่องเต้ฮ่องเต้ปะเนี่ย อ่าลงเอ้ย ใช่หรือเปล่า แต่เสียงนี้ไม่ใช่งู เสียงนี้มันโคโดโมะ แล้วทางไปมันอยู่ไหนวะ เอ่ออ่ะตรงนี้มีบันไดโอเค ไหนวะมังกรโคโดโมะนี่ไงโอ้โหกลิ่นฟึดฟาดฟึดฟาดเลย เนี่ย อือ ตายใช่ไหม มันจะมีอีกนะ มีเสียงเนี่ย นี่ไงโอ้โหไอ้เฮ่
This guy was really, really crazy.
ไอ้เฮ่ สองตัวเลยมึงเดี๋ยว อือสักตัวก่อนเอ้ยเดี๋ยวอย่าใจเย็น เกือบโดนกัดตูดแล้วเมื่อกี้ ตรงนี้แหละ เปิดดูสิ นี่ไงสุสานเนบ สุสานนี่ไงมีดโอ้โหกูหามึงมาหลาย
There you are.
part เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกับดักหรือเปล่าวิ่งกูวิ่งด่วนโอ้โหอย่าพึ่งอย่าพึ่งปล่อยผมรอดเถอะนะครับปล่อยให้ผมรอดเถอะไม่เอากูต้องคานเดี๋ยวโอ้กูต้องกดเองด้วยไปไปไปเจสันเจสันเจสันรีบเลยมึงรีบเลยอึบอึบกูคานเป็นไอเฮ่เลย เนี่ย อ๋อมันเข้ามารูนี้เหรอไอเฮ่เอ้ยเดี๋ยวทางออก รอดปะเนี่ยเจสันมึงเสี่ยงชีวิตเพื่อมีดเล่มเดียว ออกมาเดี๋ยวเจอลุงอีกเนบชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์เนบ อ้าว
You're not here.
ลุงไม่มาเหรอ คราวนี้ไม่มาเพื่อนเจอหรือเปล่ามีดอะสุสานอะเจอไหม
I have the knife. I'm coming.
มีมีดแล้วเดี๋ยวกำลังไปหา มันเจอที่บ้านของฉันนะ แอะ อีลุงมึงไม่มาต้อนรับกู up skill หน่อยละกันเนบก็ quick swap แหละเออนี้ก็โอเคนะ เปลี่ยนอาวุธได้เร็วขึ้นแล้วก็สามารถเออเล็งเป้าได้เร็วขึ้นเอ๊ะ หลังเธอเต่า อ่ะเป้าหมายต่อไปต้องไปหาลุงบัก ที่บ้านของลุงเนี่ยซึ่ง บ้านลุงมันอยู่แถวเมืองแบททาวน์แหละ ไหนดูสิ ตรงนู้นเนี่ย มันแอบสร้างไว้ที่แบบ ที่ห่างไกลชุมชนด้วยนะ แต่ยังดีเรา fast travel มาใกล้ๆบ้านมันได้นี่ เดินมาเรื่อยๆตรงนี้ แล้วก็เลี้ยวขวาตรงนี้จะถึงแล้วเนี่ย อ่ะ เข้าพื้นที่ mission นี่ลุงมีรถด้วยปล้นได้ไหมเนี่ยอ่ารถพังนี่ว่ะ เอ๊ะ มาที่กระท่อมของลุงบักแล้วก็เอามีดไปให้สรุปลุงมึงไม่ใช่ผีเหรอวะ แล้วดู นั่งสบายใจเฉิบ
Ah, you found it.
เอ๊ะไหนหาเจอแล้วเหรอ
Give it over.
เอ๊ะขอหน่อย
Keith first.
เอาคีดไว้ก่อนสิ
All right.
ได้ได้
Through the door.
เขาอยู่หลังประตูนั่นน่ะ แลกเปลี่ยนที่เท่าเทียม
You gotta hand it to the Chinese.
อ่ะต้องไปขายให้คน
When they disavowed you,
จีนสินะ
they did it in bloody style.
แบบนี้เนี่ยมันเจ๋งเลยพวกเขาเนี่ย มี
Can you imagine getting shivved like this?
สไตล์ที่ ดีนะการทำมีด แบบนี้เนี่ยมันเจ๋ง
I'd chase this dummy with his quill.
มากเลยนะครับ อ่ะคิด
Keith.
เจอสักที เพื่อนอีกคนหนึ่งของเราไม่ไม่ขอละ ฉันทนไม่ไหวแล้วเนี่ยโดนลุงมันทรมานนะ ลุกลามทางเพศเนี่ยคุกคาม
You gotta get me
<laughs> ลุกลามอะไรวะ เจสัน
Begging you, please.
นายนั่นเองฉันออกไปที่นี่ทีฉัน
You gotta get me out of here, man. I'm getting you out, okay?
ขอร้อง ละ ฉันจะเอานายออกไปโอเคไหม
You promise. You gotta promise me.
ได้สัญญา แล้วนะนายต้องสัญญาฉันนะ คีดี้แบบจิตตกมากนะครับ
Yeah. About that, mate. I am grateful, right?
ดูนั่นสิ เพื่อน ฉันเนี่ย ชื่นชมมาก
And uh, I'd really like to show my appreciation.
ฉันก็อยากจะขอบคุณนายนะดีๆหน่อย
Proper. Like a man should.
ดูมัน เนบ
Said we could leave, you fuck!
ลุงไหนลุงบอกว่าจะ
Actually, what I said was Keith
ปล่อยผมไปไงไม่
could leave with you, but you're not going.
จะปล่อย ไปได้แต่ว่านายจะไปไหนไม่ได้ต่างหากแล้ว
We're walking through that door.
เรา จะได้ออกจากประตูนั้น ไป
Wow, you say you are.
อืมก็คิดว่านายคงจะพูดแบบนี้แหละ
I'll take your bloody like. I like my meat rare.
มาลองดูสิเพื่อนเอาเดี๋ยว โอ้โหเดี๋ยวมึงเป็นบอสเหรอ มึงเป็นบอสเหรอลุงมา มาเลยสู้แบบมีดเออสู้แบบมีดเอ้ยเดี๋ยวมันไวมันไวเหมือนกัน มันปัดมีดกูทิ้งเอามือเปล่าแล้วกูคราวนี้ยังไงแม่
Tough ball player.
ลบอืมสเปซรัวกดอืดอืดแล้วปิ้วเออหัวโขกเออกระซวกไส้หัวใจหาย เรียบร้อยมึงเป็นบอส อีลุง โอ้โหเดี๋ยวมันเปลี่ยนเวทีด้วยเหรอเมื่อกี้
I've got you.
ฮะ
Jason.
แกเสร็จฉันแล้วอะไรอย่างงี้ครับเจสัน
Sure he's dead?
แน่ใจไหมว่าเขาตาย
Everything's gonna be okay.
ทุก อย่างจะต้องโอเคนะคิดมากับฉันเถอะฉันรู้เลยต้องปลอดภัย
Come with me. I know a place where you'll be safe.
แหมพากลับไปถ้ำแน่เลย แต่คีดนี่แบบจิตตกโคตรเลยเนี่ยอืม อาจจะโดนแบบคุกคามทางเพศเนี่ยลุงมันดูแบบเป็นแบบ เป็นแบบตุ๊ดตุ๊ดเกย์ๆอยู่เลย เนี่ยฉันชอบวอลลัสมากกว่าอลิสพูดแบบนั้น เพราะว่าเธอเนี่ยเห็นว่าเขารู้สึกเออเศร้าใช่ไหมสำหรับพวก oyster พวกนั้น แต่ว่าเขากินมากกว่า ที่เขาเป็นอีกนะในมีคำพูดขึ้นแบบนี้
Daisy, Lisa, and Oliver are here.
เดซี่ลิซ่าโอลิเวอร์อยู่ที่นี่นายต้องปลอดภัย นะ
Look, just don't tell them about this, okay?
อย่าบอกเขานะเรื่องพวกนั้นน่ะ จะไม่บอกหรอกเนี่ย
World is fucked, man.
โลกนี้มันแย่เพื่อน
I thought I could handle my shit.
ฉันคิดว่าฉันเนี่ยรักษาตัวเอง ได้แต่ว่าไม่เลย
I can't. Look, you'll come back from this, all right?
แต่นายก็รอดกลับมาโอเคป่ะ
None of us will.
พวกเราไม่เคยมีใครรอด
I'll get Riley,
เอางี้เดี๋ยวฉัน ไปพาไลลี่
and we'll be back in Santa Monica in no time.
กลับมาเราจะ กลับไปซานตาโมนิก้ากัน
Riley's dead.
ไลลี่ตายแล้วขอโทษนะเพื่อน
I'm sorry. He tried to escape and they shot him.
เขาพยายามจะหนีแล้ว ก็ โดนยิงอ่ะ เฮ้ย ไลลี่ตายเหรอ
Keith? Keith! Hey.
เจสันเหวอเลยครับ
Hey! Man, what happened to you?
เกิดอะไรขึ้นกับนายเนี่ย คิด
It's a long story.
เรื่องมันยาวเดี๋ยวเพื่อน
Let's get him cleaned up.
อ่ะมาลังกันลังตัวกัน
They killed them.
เดี๋ยวพวกมัน
Goss and Hoyt, those motherfuckers.
ฆ่าไลลี่ วาสแล้วก็หอยไอ้พวกเวน
Isn't one brother enough? I'll get
พี่ชายแค่คนเดียวไม่พออีกเหรอ
all of them.
จะฆ่ามันทุกคน
I swear.
ฉันสัญญาเลย หืม ลิซ่างง
Hey,
นี่
Jason, what's wrong?
เจสันเป็นไรปะเนี่ย
Riley's dead.
ไลลี่ตายแล้ว
You need to process this. Why don't you stay here? I can help.
นายต้องก้าวผ่านไปให้ได้
I can take care of you.
ฉันจะดูแลนายเอง
About us.
อย่ามายุ่ง
What are you talking about?
นายพูดเรื่องอะไร
Just died, and I need to deal with
ครอบครัว ฉันเพิ่งตายไปฉันจะทำยังไง
on my own, okay?
ฉันต้องจัดการมันด้วยตัวฉันเอง โอเค
Be here if you need me.
ฉันจะอยู่ที่นี่นะกลัวนายต้องการฉันน่ะ เอาเลยครับเจสัน เจสันเอา หันมาก็โชว์บั้นท้ายซะงั้น ไม่ได้ครับเราไม่ดูไม่ดีครับเราเอ้ยเดี๋ยวไฟไหม้อะไรวะเนี่ยกูเนี่ย นี่มันตัวล่อไฟนี่แหละโอ้โหเดินแค่นี้ไฟแม่งลาม เอ่อแล้วโอลิเวอร์มันไปไหนวะแนวอยู่นู่น ทำไรวะ ซูมดูดิ ทำไรโอ้โหไปตั้งไปนั่งเหงาคนเดียว นี่โอลิเวอร์เป็น introvert ปะเนี่ย เอ๊ะ เอ้ยอะไรอ่ะ Eat me กินฉัน เดี๋ยวนะนี่มันยาของอีลุงเอ้ยเดี๋ยวกินได้แล้วเป็นอีเวนต์เลยเหรอ นี่มันยาของอีลุง เอิร์นาดนี่ว่าเดี๋ยว เจสันมึงกล้ากินได้ไงวะ <laughs> ชิบหายแล้ว เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย quest เสริมวะเนี่ย อยู่มากินเฉย เดี๋ยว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 เพลง ตอนนั้นน่ะกลายเป็นว่ามีวัวที่มาเหยียบเหมือนกับระเบิดเนี่ยเอาวัวเหยียบกับระเบิดอะไรวะ มีพูดถึงโคบี้ด้วย นี่เป็นช่วงที่ก่อนเกิดเหตุเหตุการณ์นี่ว่านะครับ มีเดซี่แกรนเนฟริเวอร์แล้วก็ตรงซ้ายนี่เป็นไลลี่ใช่ไหม นะครับ แล้วก็ลิซ่าอยู่ด้านขวาเรานะ
I'll be back.
อ่ะเดี๋ยวมานะเพื่อน ไปเอาเบียร์ด้วยสิเอาเบียร์มา
Bye.
ไม่ผมไม่เลี้ยงพี่หรอก อ่ะให้ตังค์เขาไป baby เอามาเลยอยากได้ตังค์ใช่ไหมฉันมีตังค์เพียบเลยเอาไปมีใครอยากได้ตังค์บ้างนะครับ แกนนี่ใส่เปย์นี่ไกลตะโกนดูมีสาวเต้นด้วย เอ่อต้องไปซื้อเบียร์เบียร์อยู่นี่โอเค เอ๊ะซื้อเบียร์หน่อยลุง ลุงเช็ดแก้วอยู่
What's the drink here in Bangkok?
ที่นี่กินอะไรกันไม่เอาเบียร์
The Mai Tai.
ไม้ตายกันทำไม้ตาย
Let's do Sambuca
เออเอาเอ่อแซมโบก้าช็อตแล้วกันเอามาเจ็ดอันเลย เอาเดซี่มาหาเรา มีปัญหาเกี่ยวกับเอ่อผู้หญิงเหรอ ฉันรู้เจสันลิซ่าเนี่ยเป็นตัวที่ถือไพ่เหนือกว่า แล้วเราก็เปลี่ยนเรื่องเนี่ยไม่ยอมคุยกับเดซี่ เอ๊ะมากระดกเหล้ากันดีกว่า
Hang on, hang on.
รอก่อนรอก่อนเนี่ย
Watch it, watch it, watch it, watch it.
รอก่อนจะทำหกนะอย่าทำหก เนี่ย แจกกันให้ครบ
Okay, do what? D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 o what?
<laughs> ใส่เมาที่แท้จริง อ๋อนี่ไงถึงน้องชายฉันที่ได้เอ่อใบขับขี่เครื่องบินเนี่ยแล้วมันอยู่ที่ไหนกันวันนี้ไลลี่เนี่ย แล้วก็ black card ของฉันด้วยนะครับ เอ้าไอ้นี่มันไม่ใช่ไลลี่เหรอไอ้ตัวด้านขวาที่ใส่แว่นน่ะ ทำไมแกรนบอกว่ามันอยู่ที่ไหนกัน ผมงงไปหมดแล้วนะครับ เอ๊ะ แต่เพิ่งนึกออกว่าตอนแรกเลยครับที่มันพูดถึงไลลี่ผมคิดว่าไลลี่เป็นพี่ชายนะ จริงๆไลลี่นี่เป็นน้องชายครับแล้วแกนนี่เป็นพี่ชาย เจสันเป็นคนกลางนะครับ เอ๊ะ เมาหลับนี่เอง เจสันมันไปกินยาของไอ้ลุงเนี่ยเมาหลับเลย <laughs> แล้วตรงไหนวะเนี่ยโอ้โห เดี๋ยวยากเลย อ๋ออยู่ที่เดิม เออโอลิเวอร์อยู่ที่เดิมอีก โผล่มาตรงนี้นี่เองเนี่ยอืมก็นึกว่าหายไปไหนนะ เอาเลยครับผู้ชมครับก็เล่นกันมากันพอสมควรสำหรับ part นี้แล้วนะผู้ชมครับก็ใน part นี้นะครับมีความคืบหน้าคือ เราได้คีดกลับมาแล้วนะครับแต่ก็ทราบข่าวร้ายมาด้วยว่าไลลี่เนี่ยน้องชายของเจสันเนี่ยก็ตายแล้วเหมือนกัน อ่ะเรื่องราวจะเป็นอย่างไรยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะฮะสำหรับในคลิปนี้นะครับต้องไว้แค่ก่อนจากคลิปหน้านะครับเจอกัน